วันนี้ก็ จะทอดปลาอีก ช่วงนี้ปลามันชุม ปลาเยอะ ปลาไก่ ปลามันเยอะเรากินเนี่ยมันคุ้ม
Yes!
ตัวนี้เชื่อไหม ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทเองอะปลาสด นี่กินโอ้ย กินได้สามมื้อเลยเนี่ย สามคนเนี่ย ไม่หมดหรอก ปลาขาไก่ เจอก็เอาแหละ ทำวันสองเมนูเรากินพรุ่งนี้ด้วยกินเช้ากินเที่ยง ก็จะกุ้ง กุ้งเมื่อคืนแหละก็จะผัดพริกอ่อน มันของของดีอ่ะแหม ตัวใหญ่มันเติมน้ำมันอีก อันนี้พริกแล้ว ยังไงบ้างเราให้ตัดหัวไอ้เราอยากทำคลิปนะทำสวยๆ แต่หัวผมชอบกิน มันเหมือนอบไก่อะเพราะว่าเนี่ย จากเนี่ย เกล็ดมันเนี่ยเรียกแต่ผมชอบเรียกเปลือกมันแข็ง มันก็ให้มันอบเหมือนอบไก่กรอบ แต่ทำหลายคลิปแล้วล่ะแต่นี้ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยก็เลยอยากทำให้ดูพิเศษ ใหญ่กว่าแขนผมอะ ในส่วนของน้ำจิ้มก็ทำอันนี้เป็นสูตร มันก็ไม่ตายตัวอย่างว่านะ น้าก็ทำมี พริกนี่ไม่มีพริกสวนมีพริกแดงตลาดก็ใส่
Yes!
แล้วก็ มีพริกแห้งโขลกเอง ใส่ปนเข้าไปหน่อย ได้ ช่วยเรื่องของรสชาติเผ็ดร้อน ผงแซ่บผงอะไรก็ เอาพอประมาณ แต่น่าจะใส่ เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวด้วย หยดลง แล้วก็น้ำปลา หยุงชุม มีเต้าเจี้ยว พริกป่นใส่หน่อยพริกขี้หนูหั่น แล้วกินแนวกับมะม่วงสับมะม่วงเปรี้ยวสับ แต่เราไม่ใส่ปนกันนะมันจะเป็นแบบหน้าตาร้านอาหารไม่ทำอ่ะไม่ทำแบบนี้ใครชอบเผ็ดเยอะก็ตักเยอะใครชอบเปรี้ยวเยอะก็เอานี่ใส่เยอะ เป็นมะม่วงอันนี้สุกแล้วล่ะ เราทำยังไงเนาะเราก็กินให้มัน มีนั่น น้ำจิ้ม ก็ มะม่วงเปรี้ยวใครชอบเยอะก็ใส่เยอะก็ตอนกินก็ใส่มือเลย นี่เดี๋ยวจะผัดไอ้นั่นต่อ อันนี้ก็มีเมนูต้มจืดเพิ่มเพราะว่า หลานแกแม่บ้านเขา เขาไม่กินรสจัดเหมือนน้าเนาะน้าก็กินรสจัดเนาะ ก็คอทองแดงก็กินรสจัดเนี้ย นี่ใส่หมูบดเกาลูน มื้อเย็นได้พวกเมนู น้ำอะไรของของคอมก็ดี แต่ไม่เหนียวเลยเพราะว่า ธรรมดาแหละ กับข้าวอะไรอ่ะ มันต้องร้อนเนาะร้อนแล้วกินแล้วมีแรง นะ อาจารย์เขาเรียกเนี้ยกินแล้วมีแรงดีร้อนๆอ่ะร้อนเฉยแต่ต้องมาเป่าอยู่ดีอะเนาะ ก็ตำลึงข้างบ้านก็จะใส่ตำลึงด้วยเนี่ย <laughs> ต้มจืดใส่ตำลึงมันก็เข้ากันเนาะ ก็ใส่เต้าหู้หลอดลงไปอีก ก็ เมนูคล่องคอ ตำลึงข้างบ้านตำลึงไม่เป็นยาเย็นด้วย ก็คอกับยานางเป็นยาเย็น ก็ดีอะ เป็นยาเย็น ตำลึงเนี่ย เพื่อนๆหลายๆท่านอะ พยายามกินนะอาทิตย์หนึ่งให้ได้สักครั้งหนึ่ง สองครั้งเกี่ยวกับตำลึงมาผัดมาลวกมาต้มมาอะไรก็เนาะ มันจะช่วยได้เยอะตำลึง กินน้ำครับ เมนูทะเล น้ำจิ้มแซ่บๆมะม่วงเปรี้ยว กินแหนม มันจริงๆต้องย่างมันมันไม่มีเวลา เนี่ย ย่างกินกับไอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มใส่เต้าเจี้ยวใส่ หอมแดงพริกโขกเผ็ด เปรี้ยวเค็มเผ็ด อารมณ์เนี้ยวันเนี้ย กินกับม่วงเปรี้ยว อร่อย